สวัสดีครับวันนี้นะครับบอสจะพาทุกคนมาดูวิธีการตรวจเช็ครถมือสองง่ายๆกัน ว่าแต่ตรวจทำไม ก็ตรวจเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้นะครับว่ารถคันนั้นผ่านอะไรหนักๆมาหรือเปล่า เช่นจมน้ำหรือไฟไหม้นั่นเอง โดย station แรกนะครับบอสจะพามาดูเรื่องการเก็บสีนั่นเอง ไปกันเลย ที่แรกนะครับฝากระโปรงเลย เรามาดูกันที่สะเก็ดทำสีเลยนะครับ มองเข้าไปให้ลึกๆเลยนะครับ ถ้ามีสะเก็ดเนี่ยแสดงว่าทำสีมานั่นเอง ที่ที่สองนะครับประตูนะครับถ้ามีรอยขันน็อตหรือสีตรงขอบยางไม่เสมอกันเนี่ยหรือคนละเฉดสีกันเนี่ยแสดงว่าทำสีมานั่นเองนะครับสามนะครับสังเกตสีของตัวรถเลย สังเกตได้จากเงานะ ยิ่งดูกลางแดดเนี่ยจะเห็นชัดมาก สี่นะครับเรามาดูกันที่ท้ายรถเลย ดูจากสะเก็ดทำสีนะครับหรือดูจากรอยแลกเกอร์เยิ้มๆก็ได้ มาตรฐานโรงงานเนี่ยไม่มีเยิ้มแน่นอน หรือดูที่อ่างท้ายรถก็ได้นะครับถ้ามีสนิมแสดงว่าเคยจมน้ำมาก่อน โดยคนส่วนมากนะครับมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเก็บสีนะครับว่าจะต้องถูกชนหนักมาอย่างแน่เลย แต่จริง ๆ แล้วไม่เลยนะครับสาเหตุจริง ๆ แล้วอาจจะเป็นเพียงแค่หินกระเด็นลูกค้าบางท่านเนี่ยต้องการถอดอุปกรณ์เพื่อเป็นการปรับแต่งรถเพียงเท่านั้นเองนะครับซึ่งซื้อรถกับ BBsmart car นะครับแน่ใจได้เลยนะครับว่าจะได้รถที่มีคุณภาพอย่างแน่นอน เพราะเราไม่เอารถที่มีอุบัติเหตุหนักมาขายให้กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนครับ ด้วยความห่วงใยจาก BBsmart car สาขา สอง แยกแครายนะครับ ไม่ใช่แครอทแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครอยากจะให้บอสพาไปตรวจเช็คจุดไหนก็บอกกันที่คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย